สวัสดีครับ ศิษยานุศิษย์ของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ และ ผู้ชมช่อง Som A 2 M ทุกท่านนะครับหลังจากเมื่อวานนี้หลวงตาบุญชื่น ได้เข้าจำวัดที่วัดหายโศก ในตำบลสังคม อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับ หลังจากนั้นก็ช่วงเย็นก็มีการ สวดมนต์ ร่วมกับชาวบ้าน และช่วงเช้าก็ตักบาตรทำบุญ หลังจากนั้น7 โมงฝ่าหลวงตา บุญชื่นก็ได้ออกจาริกธุดงค์นะครับ จากวัดหายโศก ในตำบลสังคมนะครับ มุ่งหน้าไปตามเส้นทาง ก็จะมีชาวบ้าน รอกราบไหว้ ตลอดเส้นทางเหมือนเดิมครับ ผ่านบ้านแก้งใหม่ ไปประมาณ 6-7 โลก็ถึงบ้านแก้งใหม่นะครับ หลวงตาเดินเร็ว ซึ่งก็ยังอยู่ใน ตำบลสังคมอยู่นะครับ ผ่านวัดอุบมุง วัดอุบมุงนี่ก็ยังเป็น ตำบลสังคมอยู่ ผ่านเข้าไปในตาดเสริม ผ่านวัด น้ำฮวย ซึ่งตอนนี้ผ่านตรงนี้มาวัดปากน้ำฮวยก็จะเป็นบ้านม่วงนะครับ ตำบลบ้านม่วง เส้นทางนี้ก็จะผ่านไป บ้านวังมน วัดแก้วเสด็จชัยมงคล อยู่ในตำบลบ้านม่วงนะอำเภอสังคมตามเส้นทางนี้นะครับซึ่งตอนนี้ยังอยู่ในช่วง ผ่านหน้าวัดออกมา เราบอกเส้นทางให้ทราบกันครับ ก็เส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางเลียบแม่น้ำโขงนะครับ มุ่งหน้าไปจากอำเภอนี้อำเภอสังคมนี้ของจังหวัดหนองคายนะครับก็จะไป ที่ อำเภอแรกของจังหวัดเลยก็จะเป็นอำเภอปากชมนะครับถ้าหลวงตา ไปจังหวัดเลยนะครับ ก็เข้าไปจังหวัด เลยก็ในอำเภอปากชมเป็นอำเภอแรก ซึ่งเราก็ดูไปครับ คาดว่าพรุ่งนี้น่าจะถึง ลองชมกันแล้วกันนะครับ เส้นทางตลอดเส้นทางก็จะเป็น ขึ้นเขาลงเนิน เส้นทางของจังหวัดหนองคายในอำเภอสังคมนี้เป็นเส้นทางที่อากาศดีนะสภาพอากาศดี มี อากาศที่ดีเป็น พื้นที่สูงป่าเยอะ ตอนนี้ยังออกไปจากวัดนะครับบริเวณวัดไป ชื่อวัดนี้วัดดีชื่อเพราะนะหายโศก ในตำบลสังคม ดูหลวงตาท่าน สะพายสัมภาระดูนะฮะ คนถ้าเป็นคนธรรมดาสะพายสัมภาระแบบนี้แล้วก็ต้องมา เคาะศีรษะ โดยเดินไม่ใส่ รองเท้า สัมภาระนี่ท่านเดินจาริกธุดงค์นะครับท่านก็ต้อง สะพายเองนะครับเป็นการ จาริกธุดงค์ ไม่ใช่ว่าลูกศิษย์ที่ติดตามไร้น้ำใจนะครับ ท่านไม่ให้ ลูกศิษย์ช่วยนะครับ ของท่านก็จะมีของจำเป็น ติดตัวไม่มากอ่ะ มี ผ้าที่ท่านปูนั่ง กดท่านก็ไม่ใช้นะครับท่านก็จะใช้ผ้าท่านคลุม ไป พักจำวัดต่างๆตามวัดต่างๆก็เตรียม มีที่นอน มาปูอาสนะมาปูให้นั่งท่านก็ไม่นั่งนะครับท่านเตรียมของท่านไปก็เป็นผ้ายางสีฟ้าๆขาวๆท่านก็พับเก็บแล้วก็ใส่ผ้าใส่ในย่ามของท่านนะ บาตรนี้ก็จะเป็นบาตรเปล่าหลังจากฉันเสร็จแล้วท่านก็จะล้าง ก็ไม่หนักมากก็จะ เป็น ของจำเป็นติดตัวท่านเท่านั้นนะครับ ดูเส้นทางนะครับผ่านมาตามหมู่บ้านต่างๆที่กล่าวมา ก็จะเป็นทางขึ้นเขาลงเนิน เป็นเส้นทางธรรมชาติที่ดีเส้นทางเลียบแม่น้ำโขงนะครับฝั่งฝาเนี่ยฝั่งฝาหน้าจอนี้ก็จะเป็นภูเขานะครับ ทางซ้ายก็จะเป็นแม่น้ำโขง ข้ามฝั่งโขงไปทางนู้นก็เป็นเพื่อนบ้านสาธารณรัฐประชาชนลาว ดูท่านเดินครับ เมื่อครั้งที่ไป จาริกธุดงค์เส้นสายจันทบุรีก็มีทางขึ้นเขานะครับแต่ไม่เยอะเหมือนเส้นนี้นะดูนะครับ เส้นทางดูครับ ซึ่งรถที่ติดตามนั้นก็เป็นรถมูลนิธิ รถจาก เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นประจำท้องถิ่นนะครับก็มาช่วยเก็บน้ำก็หลวงตาท่านก็ถามความประสงค์ว่าที่ไหนจะ ต้องการใช้ท่านก็ไปบริจาคตามศูนย์เด็กเล็กตามโรงเรียนตามสถานที่ต่างๆที่ต้องการ ผู้ป่วยนอนติดเตียงอะไรเงี้ยมาท่านก็ไปบริจาคเป็นพวกน้ำพวกนม ของบำรุงก็เป็นพวกเกลือแร่ แบรนด์บ้างอะไรเงี้ยท่านบริจาคหมดนะครับท่านไม่เก็บเอาไปนะครับ จุดประสงค์ท่านก็ท่านมาเดินจาริกธุดงค์นะครับส่วนของต่างๆที่มันนำมาถวายเนี่ยปัจจัยของมีค่าท่านจะไม่รับนะครับ แต่ก็มี ประชาชนที่ศรัทธาก็จะนำมาถวายก็จะเป็นท่านจะเห็นก็ เป็นพวกน้ำนมอะไรนี้ก็ ไปบริจาคต่อเลยเป็นทานไปครับ ดูครับดูเส้นทาง ขึ้นเนิน ซึ่งการจาริกธุดงค์ของหลวงตาครั้งนี้เราก็ได้ชมไปด้วย เส้นทางตรงนี้ผมก็ไม่เคย ได้เคยผ่านมาก่อน ดูครับก็ได้ชมกันไปด้วย ในจังหวัดหนองคายนี้ หลายๆอำเภอนี้จะเป็นพื้นที่ที่เป็น เนินเขานะครับ ที่เราจะเห็นทางซ้ายน่าจะเป็น แม่น้ำโขง ทางขึ้นเนิน ดูท่านเดิน อย่าลืมว่าท่านอายุ72ย่าง73นะครับเดี๋ยว ประมาณกลางปีนี้พฤศ มีนาเมษาพฤษภาเนี่ยบางท่านก็จะเข้า73แล้ว ดูทางซ้ายมือนะครับเป็น หมอก ยังมีหมอก น้ำโขงไงดูครับยัง เห็นหมอกครึมๆ อากาศดีครับที่ จังหวัดหนองคายในอำเภอสังคมนี้ เป็นป่า ต้นไม้เยอะ ชมกันไป วิวทิวทัศน์ไปด้วยครับเส้นทางสายบุญที่ ดูแล้วสบายตาดี นี่ครับเป็น กลางแม่น้ำก็จะเป็นเกาะแก่ง น้ำยุบก็จะเป็นแก่งโผล่ขึ้นมาชาวบ้านก็สามารถไปปลูกผักได้ ชาวบ้านที่อยู่ตามแถวเนี้ยเขาก็จะรู้ว่าน้ำมีมาช่วงไหนเขาก็สามารถไปปลูกผักได้ผักชั่วคราวผักกาดผักคะน้าอะไรเงี้ย น้ำมาก็ท่วมไปครับถือว่าเสียหายไปถ้า ไม่มีน้ำมาก็ได้เก็บผักกิน แถว บ้านที่อยู่ใกล้ๆแม่น้ำเขาก็จะรู้ แถว แม่น้ำแม่กลองก็มีนะ แม่น้ำแม่กลองก็เคยแห้งๆเขาก็ชาวบ้านก็จะ ปลูกน้ำปลูกผักไปลงไปกลางแม่น้ำที่มันเป็นแก่งแบบเนี้ย เกาะแก่งขึ้นมา มันเหมือนกันในทุกๆแม่น้ำถ้ามีน้ำขาดนะ อย่างแม่น้ำโขงตอนนี้ก็จะมีน้ำขาด ในหน้าแล้งก็เป็นเรื่องที่แปลกนะ เนื่องจากเขากักเก็บน้ำทางตอนบนมาน้ำก็จะไม่มีไหลมา เนี่ยทางขึ้นเนินอีกแล้วครับ ก็มีชาวบ้าน รอไหว้ห่างๆ เส้นทางนี้ ไม่ค่อยมีรถวิ่งนะ ก็ เราก็ชมกันไปนะครับ เนี่ยจะผ่านหมู่บ้านต่างๆมาก็มี ตาดเสริมปากน้ำห้วยวังมน ถ้า ไม่มีอะไรผิดพลาดท่านจะจำวัดที่วัดแก้ว เสด็จชัยมงคลนะครับ แต่ตามระยะทางแล้วท่านเดินสามารถเดินเลยไปได้นะก็ชมกันตอนเย็นนะครับว่าท่านจะจำวัดที่วัดแก้วเสด็จชัยมงคลหรือเปล่านะครับ ติดตามช่อง Som A 2 M ไว้เราจะมาอัปเดตให้ชมกันอีกครั้งนะครับตอนเย็นถ้าไม่มีการลงคลิปเพราะช่วงนี้ผมก็มีธุระ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามีธุระผมก็จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับในคอมเมนต์นะครับ ว่าท่านจะจำวัดที่วัดไหนนะครับแต่ถ้านั้นผมจะ มาลงให้ดูนะครับถ้า เสร็จธุระนะครับ วัดแก้ว เสด็จชัยมงคลนี้ก็ยังอยู่ ในอำเภอ สังคมนะครับ ตำบล บ้านม่วงนะครับอยู่ในเขตตำบลบ้านม่วง ยังไม่เข้าจังหวัดเลยนะครับยังไม่เข้าปากชม ขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมมา สวัสดีครับ